เรามาดูการทำงานของปีกผีเสื้อครับผมของไทรทันครับผมว่าจะทำงานอย่างไร ปิดเหมือนกันแฮะ
มันสั่นแบบนี้ไหม มันสั่นกว่านี้
สั่น สั่นกว่านี้ แต่เขาปิดแล้วเขาขึ้นนะ
ปิดแล้วมันตีขึ้นเหรอ
ใช่ แล้วก็พอเราอุดไฟเนี่ยจะดับ อุดไฟไม่ให้ลมมันออก
จุดเนี้ยเหรอ
เอ้า ใช่ใช่ใช่คุณน้อง
อ๋อ
มันเหมือนจะวอดไหม เหมือนกันเนาะ
ใช่ใช่
อ้าว อ๋อนี่ไง พอคุณน้องปิด ไอตัวนั้นลิ้นปีกมันจะเปิดเหรอ
มันวูบมันฝาเปิดเลย พอปิดปุ๊บมันเปิด
เปิด
ใช่
เอาแต่ของป๋าแกเปิดตลอดเลยนะ ลงมาแล้วก็ขึ้นไปเอง
เทอร์โบเปล่า เพราะนี่มันมาจากเทอร์โบอินเตอร์ เทอร์โบแกพัง
ไม่แกก็ขับได้ปกตินะ แต่แกก็บอกบางจังหวะมันก็เด้งไม่ค่อยไป
อันนี้
อันนี้เปิด
อันนี้น่าจะอากาศไม่พอ
การที่พอเปิด
น่าจะอากาศไม่พอ
ไม่รู้แล้ว
เปิด
ก็น่าจะเปิดเหมือนกันอย่างนี้แหละมั้ง
ดับแล้ว
อ่ะน้องดับเลย ปีกแกเสียจริงด้วย ก็น้อง ปีกแกเสียจริงด้วย อะไรนะ
อ๋อเขาไม่สนิทเหรอ
ดับเครื่องแกไม่ปิด
อ๋อดับเครื่องไม่ปิด
ใช่ไม่ปิดเครื่องก็สั่นกระดึก
อันนี้เปิดละ
เอาพี่ขออีกทีหนึ่ง คุณน้องสตัน เดี๋ยวรอบนี้มันจะปิดไหม แต่มันก็ต้องปิดทุกครั้งดิไม่งั้นมันจะดับได้ไง เดี๋ยวนี้ นี่มันก็จะปิดไว้
แล้วเครื่องแกทำครบสูบเปล่า
โอ้ แต่เกรงว่า มันจะเปิด สมมติของคุณน้องนี่มันปิดแล้วมันก็เปิดใช่ป่ะแต่เกรงว่าของแกมันจะเปิดตลอด พอเปิดตลอดอากาศมันเยอะเยอะไปมันก็
อ๋อมันก็จะ
ใช่ก็สั่น
สั่น
ใช่ คุณน้องดับเครื่องให้หน่อย เดี๋ยวมันจะปิด
เนี่ยนะผมสั่น
ไม่ปิดแฮะ
เมื่อกี้ ของมันสั่นเมื่อกี้
เหรอ
ใช่สั่นอย่างนั้นเลย
ไม่ปิดแฮะ
เครื่องโยกไหม เมื่อกี้
สั่นอยู่
เออเนี่ยมันสั่นอย่างนั้นอ่ะที่ผม
แต่มันไม่ปิดเหมือนกันฮะ
ต้องรอก่อนวะ เมื่อกี้ก็ต้องรอแป๊บนึงไง
เฮ้ ยเวลาเราดับเครื่องปุ๊บมันปิดเลยปุ๊บ
เมื่อกี้นะรอบแรกนะที่ผมดับเครื่องนะ
รอบแรก สั่นปิดปุ๊บเลยนะ แล้วมี ปิดบ้างไม่ปิดบ้างอย่างนี้มั้ง แสดงว่าของแกก็ไม่เสียนะมั้ง
หลังเทอร์โบอะโครงหลังอะ
โครงหลัง